เข้าไปป่าเฮาไปแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ วันนี้ทีมงานเฮากำลังสิไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังแห่หยาบๆเนาะ ไปไส อ๋อ ไงวะน่ะเนาะ ฝนตกเลยสัน ออกไห้ออกหน้าเนี่ยฝนตกเนาะ ไปไปหาหน่อไม้กันนะพี่น้อง ก็ไปป่าเลยผมไป ไปฮะ ไปตอนนี้ยาง กำลังยางลงขึ้นเออลงไต่เนาะ จักไต่จักเนี้ยอะไรบ่จักกัน เขาไปป่าเนี่ย อันนี้บ้านทามม่วงนะพี่น้อง โอ้บอกสีดาได้ได้ ตอนนี้มีการเดี่ยวครัวนะพี่น้อง โอ้โหว่ามีมียังอยู่ในนี้เนาะต้องเข้าไปเบิ่ง เออไทยหน้าบ่ไทยสวน ไทยหน้าบ่ เออยันมาสิดำหน้าใช่นี่มันฝนตกพี่น้องเอ้ย ไทยบ้านเข้ากา ตรงน้ำไปใส่เนาะ ตรงกับฝนนี่เลย
เยอะ
เออตอนนี้หอดบานออกมาแล้ว
เอ๊ะในมาในหลังก่อน
ได้หน่อไม้ด้วย
ไม่แนวมัน
คือผมเห็นหน่อไม้วะ
<laughs> อย่าใกล้หนาไรหนาสิว
เนี่ย เออเออเออไหลเลยฮะ
ในแต่ปลายเลยเฮ้ย
โอ้ปล่อยมันดื้อกันบ้าด้วย
นี่แต่ป่าโกกมันอยู่ยืนหน่อไม้ก็ได้
ปลาย
เอ๊ะอะไรแบบนี้
ตอนแรกก็ทุกคน
ไป
ไปกล้องเหรอ
จะท้ายเล่นอะไรของจะ
ฮะ
เล่นกวางวะ
เป็นกลัว ถ่ายไว้อีก ถ่ายบนกล้องดูดูด้วยครับ
ไปเอาไปกอใหม่เนาะ เออสามอ่ะ โอ้บอกขายทุเรียนป่าจะได้ ใครสนใจสั่งอะไรเด้อทุเรียน
กินแล้ว
ในมันเป็นแบบอันนี้หมอนทองวะนี่
หมดแล้ว
โว้ย เป็นไงแนวนี่หมอนทองนะ
ตัวเลียนเด็กเนี้ย
ทุเรียนเนี่ย ทุเรียนพันธุ์โหด มาแต่รัสเซีย
ยอด
กวดฮะกวดฮะ นี่มันซุ่มสีโอ้ยอยู่หลาย งก เลือดออกตอนไหนบ่ฮู้แต่โดนเดี๋ยวบ่เห็น
หาแม่มทุกคน
นี่ฮะเอาว่าได้แต่สิซับอ่ะ มีดเด้ใช่ละ กันถือมีดเลิกนี่เด้อ
มันเบิดเงินเจซับ
อ่า เพิ่นมาแต่ไทยนั่นสาหร่าย เพิ่นเป็นคนไทย
ถ่ายทำมือ
เห็นเพิ่นบอกไทยเดียวบ่ขาดอยู่ อ่ะแกงสาวไร่มาแต่ไทยกำลังซับหน่อไม้ มีทางอื่นอะไรอยู่บ่ละ บ่เลย
เออสองอัน
ลูกนี่นะ คลิปนี้ขอขอลอยไล่เลย โอ้น้องง่ายนะ อืมตั้งกล้องไว้สิได้อ๋ออ๋องัดให้งัดให้งัดให้งัด
พูดได้ก็ได้ แบบไม่มีกระจิตกระใจเลยนะ
บ่ตายนู่นกันแล้ว ต้องนอนเลยบ่
อืม
นี่แนง เออเออลึงเปลืองน้องออกอีกแล้ว
โอ้นิดเดียวเอง
ไปไปต่อ ทางนี้ทางนี้
ก็แบบกันได้กูจะซื้อว่าอยู่
มีบ่มีบ่
บ่เลย
เข้าไปนี่
ได้บ่ได้บ่
อ่านี่ตรงนั้นนี่นั่น
เออนี่เด้เนี่ยยืนเฝ้าอยู่นี่เดิน
ไม่ใช่
นี่เห็นป้ายมันบ่ไง
บ่เห็น
ยืนเฝ้าอยู่
พอยังพอเย็นซะ
ยืนเฝ้าอยู่โลนท่านนี่เห็นป้ายมันนี่
อันนี้กูใส่กระตาได้
อืม
มาสิเปื้อนไร
หมดน้อยมันจะบ้า
นี่นะนี่นะนี่นะ โอ้โอ้ไหลแต่ป้ายค่าเพชรเนี่ยนะ
เลิกอยู่หน่อยนึง มันสิค้าโลมันก็ได้อยู่
อันนี้คือบ่
เจ้านี่ดึงออกได้บ้าง
มันก็แน่นแค่
เหลี่ยมยอมอยู่เด้อ
โอ้โอ้
แน่น
ขนาด
ฮักรู้ดาวเขาว่าเสื้อคนนี้
ขนาดคนตัวใหญ่ดึงยังหมดบกดึงเนาะ
เออเอ้ย
ว้า
แต่มันต้องใส่กับลัง
ไปแค่
โอ้ย ใส่บ่ายมันเรียนนะ
ยอดงามงามงาม
โอ้ยสิได้ เอาว่าไงซะใส่ซ้ำนี่เนาะไรเนาะ
เอออีสานเห็น
เอออีสานเห็นวะนี่ อีสานถือแต่นี่
มันซับยากด้วยได้แบบนี้
อ่ะไป
แยกโลกันอย่างเดียวหน่อย
ต่อต่อ
ไป
เราบ่จับเฮาเฮาบ่จัด
เออขาทางนี้ เอออ่ะอ่ะ โอ้ค้อนมา
มาดูนี่สิใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มากๆเลยบอ ดีเนี่ยถ่ายแต่เสียม
เพิ่นว่าจับต้อง
แม่นเดียว
โสด
ได้บ่ได้ของกล้องแบบนี้บ่ได้ กูมีจังหวะคนอายนะ
ไล่ดูอันนี้ได้เลย
ว่ากูได้จับกล้อง
มัน
กูได้ออกกล้อง
มันเป็น
ลาบ
รับเรียนกันดอกมันท้าย
มัน ติดตามรับส่งเราก็ต้องเบิ่งตัวอื่นท่าแล้วจังว่าเบิ่งหน่อไม้เนาะ
เดินละเดินละ
ทางหลังก็จะเป็นปลาหญ้า <laughs> ง่วงกินนางนั่งไล่ตื่นเลยไว้กูเอาของกินนี่นะ เน่
ขอเห็นได้เนี่ย
เออ
ใจนอนได้อีก
เมื่อแล้วไปย่างไปแบบนี้เอ้า
ตอนนี้สาวพรถือกล่องแล้วตอนนี้
<laughs> สองคน
สาวไล่ซื้อจะได้หาอยู่ บัวไล่เนาะ
เอา จะมายุบกล้องนึกก่อนสิหาบัดนี้
เอาพี่กดจิ้มจ้าเลย
เดี๋ยวจับสิกันเด้อ
บัวไล่บอกว่า
นี่ทุกคน
โอ้ ขาวจั่วเลย
มันขอก็ไม่ดีกว่า ถ่ายก็ได้เด้อ
เห็นเลยเนอะ
เห็นบ่เห็นบ่นี่
เห็นเนอะโอ้โอ้มือคุณบัง เฮ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้
มึงก็เออ
ไม่กันเรื่อง
ฮะมายังเนี่ย
น้องเต้า
กินเป็นใช่ป่ะ
เป็น
คือสร้างว่าแท้
อ๋อหมาก
โอ้พี่นะ เขาว่า
มันไม่สุกมันไม่สุก
เขาว่ากินเป็นเขาว่ามาอัน
ต้องกินหมากดำๆแบบนี้
เออมันหวานหมดละ
หมากดำแห้งดำแห้งหวาน นี่มันอยากผัด
รู้สึกนักเคาะแห้งตอนนี้
สาวโพส
ตอนนี้
สาวหมูยังใคร
ตอนนี้มีแอบถ่ายซับเพาะซับหน่อไม้
ไอ้ดมดมไปดูนะ
บ่เห็นหนองมีแต่ไม้เฮาตอนนี้เฮามาเจอหน่อไม้น้อยเนาะ เฮากำลังสิปาดเอา
แต่มึงมานั่นมาตัวนี้ มึงก็ได้ที่กันมันไม่ยากไปหรอก
แหม
ไม่ก็ไม่ยากพวกมึง
เรียบร้อย พ่นพอวอยู่คือสีเดือกเติมเนาะ
อืม บดกัน
เนาะโทรศัพท์
นี
ได้ป่ะ
มาดิ่
ว้าย
ไม่รู้ไม่รู้
เอ่ะโทรศัพท์ดิ
โทรศัพท์ดิ กูได้ไปทีมใช่ป่ะ
อยู่กับกู
โอ้ยตกใจ อันนอนนอน
อย่าไปตามหาโทรศัพท์อีกรอบนึงเลยเนาะ
มันเป็นคนนั้นอย่างนะ
ด่านก็ วะ
โอ้ผมบ่เลิก
นี่
ถ่ายรูปถ่ายรูป หาติ มามามา
หาคนต่อคนต่อ ที่มันนอนยังบ่ขุดได้เลย
อืมมา หับเลย ได้ยังอ่อนอยู่เลย
มาออนดอก
อ่อนบ่
พอละมาสุดยอดละ
อืม งอเบลอเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เมื่อกี้อีซูมใหม่ ฮะมา เอาเด้อเด้อ
ไปเลยไปก่อนหน้าอีกไปก่อนสองสามก่อนกับเมื่อ
ก็หน่อไม้ไข่บ้าอุ๊ย
เออ
เอาเบอร์ที่ฮักกันเลยเนาะ
เออ เอา
ดูเลยค่ะ
เออ
นี่เอาออกง่าย
ดูเลยค่ะ อันนั้นมาเสียใบเลย
อันนี้ไม่เสียบไว้ตัวนี้ไม่ใช่
อันนั้นมาเสียใบเพราะแห้งเลยจ้ะวะ
ตัวนี้มันหักเองเลย
ฮะเออไว้เดี๋ยวบ่
นี่ โอ้มันขายมากมาก
เอาเสียมมาสิทางหานี่
บอปลารถนะ
เอากระเดียงว่ะ ปอกไฟปอกฮะ โอ้
มือไม้
<laughs> แล้วให้จะโยนไปเนาะ ตอนนี้ ให้จะให้ลุงเนี่ยปอกเนาะ
มันจะเนื้อมันจะไม่เสียคุณจะโดนนะ
ลุงเนี่ย สายยาไหม มือใหม่มือใหม่ฮัดปอก <laughs> คนปอกว่าไม่แล้วไม่แล้ว <laughs> ตอนนี้เขาสิมารีวิวพื้นทางเนาะ พื้นทางอันนะขึ้นไปบันเนื้อ เวลาฝนตกมันก็สิ เปื้อนเนาะมันก็สิมีน้ำเนื้อฝนตก <laughs> ตอนนี้เขากำลังสิหมุนหัวเขาเขาไปอยู่ไหนเนาะ <laughs> ฝนได้เขากอกเขาหล่อมหัวไว้เขากับเขาได้เนาะ เขามาไกลจากเพื่อนนี่หลายกิโลได้นี่ โอ้รถผู้ได้เลยเลย
ตอนนี้แก้ไหม
ได้แก้เดี๋ยวได้แก้
แกแก
แกตัวใหญ่
ปิดคลิปเลยดีวะ
อืม
ปิดคลิปเพียงนี้แหละเนาะ
เออ
แล้วก็ไปหาตัว
โนโน
โน่เลย นี่แต่หนึ่งกับหนึ่ง อ่ะปิดคลิปดิมานั่งอยู่พี่ดิหมอเจ้าก็มานั่งอยู่
โนโน
อยากอะ
ถ่ายถ่ายนะที
ตัดมาก็ได้
ยังไม่ได้เปิดอ่ะ
ฮะ
ปิดอยู่กับสีเนี่ย
เออเออนะดินาทีมันอยู่เถอะนี่
อืม
เออจักนาที
สี่นาที
ควรนะ
อ้าวแล้ว
ปานนั้นว่าบริถ่าย
เอาชัวร์ได้แบบนี้
เขาได้ได้เต็มกระตา
ขอที่นะ
บัวตามเจ้าแล้ว
ฮะเจ้าที่ว่า
เจ้าแล้วไม่รู้ จะว่าผมก็ว่าตามมันแหละ
อ่า นี่จะปิดแล้วเนาะได้เนาะ
ก็ว่า ฝากอะไรเดี๋ยวอะไรไปไหม
เอาเออถ่ายไปเพิ่นได้
อย่าเพิ่ง
ไอ้กล่องล้างนี่ไปห้าสิบข้อจบคลิปไว้ตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เออ
แต่ว่านุ่มน้ำเนาะ
เดี๋ยวนี้ละ
ไปแล้วปะ สบายดี
ขอบใจนะวะ
บาย
มันจะส่งมาดิ
ใช่หน่อไม้
เอาได้เจ้ามาป้าก่อน
เอา
มึงเนี่ย
ตอนนี้เขามันบูปลากระโพดเนาะ
เอาเมื่อปลูกก็ได้ได้
ฮะ
บอลน
ข้าถิ่มว่า ข้าถิ่มฮะ
เอาสองมา
บูปลากระโพดไปไปให้ นี่หมากหนึ่ง
ทำนะ ตากแห้งปลูก
กินไรสบอตางแห้งสิ
แล้วก็ปลูกเอาพันธุ์มัน
ก็ถ้าตาแทงแล้วเขาก็ไปขวดเลยนะ
เออคั่วเออไปคั่ว
กลัวกินฮะ โอ้ ถือเมื่อที่จะ